สวัสดีครับอยู่กับต่อแต้มดัมซิ่งครับ เอ่อ วันนี้ก็น่าจะเสร็จแล้วครับ เสร็จไหมพี่วันนี้
สองร้อยห้าสิบเที่ยว
ฮะ
สองร้อยห้าสิบเที่ยวใช่ไหม
<laughs> พรุ่งนี้ครึ่งอีกครึ่งวันนะ
ไม่รู้ว่าประมาณนั้นแหละเจ้าแกบอกเอาสองร้อยห้าสิบเที่ยว
บอ สองร้อยห้าสิบเที่ยว โอ้ ดูน้ำอย่างกับปลาปลาเลย มาเลยพี่ เออ ลุยเสร็จครับวันนี้ โอ้ยถ้าวันนี้ไม่เสร็จก็พรุ่งนี้น่าจะครึ่งวันครับเพราะว่าได้แนวแนวนี้แหละ สองร้อยห้าสิบเที่ยวนะครับน่าจะเปิดเปิดไปทางนู้นอีก เจอดินแบบนี้นี่ถ้าไม่ใช่ป้ายแดงพังไปนานแล้วนี่ <laughs> ยังแข็งเลยข้างล่าง ดินนี่ยังหนักอ่ะ
เออเรียนติดวัดด้วยอ่ะ
<laughs>
โอ้โห
เมื่อเช้าขุดฮะ
ทำตัวระบบได้นะ
โอ้โห
ยุคนี้ เลยเลยงงนะพี่ไว้
เมื่อเช้าขนดินนี่นี่ หนักมากครับดินเปียก ออกเป็นหน้าดินเลยครับหน้าดินเปียกเป็นขี้โคลนเลย
น้ำมึงไหลแรงมึงไหล ตื้นไปเนาะมันจะเป็นอะไรที่แบบสองเมตร
โอ้แต่ขุดแค่นี้ก็หัวเก๋งจะหลุดแล้วแมคโครอ่ะ ตุกตักตุกตักตุกตักเออ
แข็งเลยยิ่งลึกยิ่งแข็ง
พอดีอ่ะถ้าเดิม อันนี้เยอะแล้วนี่ อันนี้แถมแถมเลย
เก็บเอาตัวแล้วดอกเรียนติดแล้ว
ไปแล้วครับ เยอะอยู่ เป็นไงครับรีบเสร็จ รีบกลับบ้าน ถอดธงครับถอดธง ถอดธงไปอาบน้ำอยู่ไหนมาเนาะเมื่อคืนเนี่ยกลับมาตั้งสี่ทุ่ม ไปรถพี่ต้อมครับ เดี๋ยวแมคโครกำลังจดเที่ยวอยู่น้องใจเย็น เราเดินไปดูฝั่งนั้นครับว่าลึก ความลึก สวยจัดเลยคันเนี้ยตูดเท่มากเลยผมชอบทรงมันนะว่า สวยอะ นี่ โอ้ขยับมาทางนี้ไม่ค่อยแข็งนะ ขยับมาทางนี้ไม่ค่อยแข็งนะครับ ลึกกว่าฝั่งนั้นอยู่ฝั่งนั้นเจอหินล้วนเลย นิ่มมากเลยครับ การทำงานแบบสุดจัดเลย โอ้ต่อไม้ ต่อไม้นี่มันหล่นลงไปนั่นนี่ เมื่อเช้ายังอยู่เลยอ้าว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  ติดง่าม ก็สระนี้เจ้าของที่ให้ขุดแล้วแต่คนขับแมคโครนะครับ ทรงอ่ะ เออนี่ ก็โค้งเป็นอย่างนี้เลย ก็ถือว่าสวยอยู่ครับ <laughs> โค้งมานี่เลยนะ โค้งไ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 ง เต็มแล้ว บุกี้นี่อุ้มได้เยอะครับ ใหญ่ครับแต่ตื้น ไฟขาดกันหมดแล้วเหลือแค่นี้แหละ <laughs> ไฟเลี้ยวเหลือประมาณสามดวงข้างนี้ ฮะ
ร้อน นี่ก็ต้องรีบอ่ะ
<laughs>
เดี๋ยวมาถึงนั่งใหญ่เลยแล้ว
เออ
ไปนี่มีลงยังไงของมัน
มองไม่เห็น
มีรถลงตก
ถ้าพี่ถ้าพี่ออกผมเดินหน้าตกจริงนะเมื่อกี้ <laughs> ยังร้อนน่ะในแต่ละวัน
รู้ว่านั่งไปก่อนลง เล่นเลย
<laughs> ไปครับเดี๋ยวเราไปเอารถก่อน ใกล้เต็มแล้วเฮ้ยเดี๋ยวถอยมาจากนั้นเลย นิ่มจนฝั่งนั้นอ่ะขุดยังลึกอ่ะไม่มีหินแบบนี้เลย หินเป็นบางที่เนาะ ไอ้ทอทงคิดถึงบ้านแล้วทอทงเสื้อผ้าอะไรก็ไม่ได้เอามา <laughs> ไอ้ธง เธอแกเอามาให้ป่ะ
เอาตัวมาให้แล้ว
ใส่เสื้อผ้าพี่ต้อมในเมื่อคืน <laughs> ทอทงครับเสื้อผ้าเรือมาเมื่อคืนใส่เสื้อผ้าพี่ต้อมพี่ต้อมจัดให้สองชุดครับมีเกงขาสั้นกับเสื้อบุรีรัมย์ครับ <laughs> ไป ไปครับ เดี๋ยว <laughs> ใส่เยอะจนวันเนี้ย
พี่มือเลยให้เพิ่มอีกเลยตั้งหนึ่งเลย
แค่นี้กำลังวิ่งพอดี
ไอ้ไหนวิ่งสบายสบายแล้วไม่เยอะกว่า ว่าดีเนาะมันจะใส่เยอะเนาะ
<laughs> บาย <laughs>
หายเราร่วมกันกับเขาอีก
พี่ต้อมบ่นแล้วพี่ต้อม <laughs> พี่ตาลสั่งเพิ่มอีกคันละตักนะครับ เดี๋ยวก็ดูวันนี้เท่าแก่น่าจะเอาเสื้อผ้าไม้ถอดธงนะครับ ไปเดี๋ยวไปใส่ดินครับพี่น้อง ไปครับใส่ดินแล้ว ก็พี่ตาลสั่งเพิ่มตักหนึ่งครับมันก็เยอะครับนี่เมื่อวานนี่มองไปเห็นเลยที่ระเบิดอ่ะ เป็นรูสองนิ้วสอดได้เลยครับโอ้โห เหยียบหินแหลมนะ อยากซวยเลย ดีแล้วที่ยางนอกอ่ะมันยังไม่มันไม่แตกเยอะอ่ะมันเลยสติมได้ครับสติมจัมโบ้หมดไปร้อยยี่สิบครับค่าสติมแล้วก็ ยางในเจ็ดร้อย รองคอสองร้อยห้าสิบครับ เป็นเสร็จพันเจ็ดสิบบาทครับ มาแล้วน้องใหม่มาช่วยงานด้วย เมื่อวานหน้าผมติดตรงนั้นแหละขี้โคลนเต็มๆเลยโอ้โหเซ็งเลย น่าจะอีกสามตักเต็ม นี่ครับต่อไปก็ตักสุดท้ายแล้วไปครับเดี๋ยวขึ้นรถไปทำงานครับ เร็วมากเลยแป๊บเดียวก็มาแล้ว ผมคันสุดท้ายแล้วเนี่ยเที่ยวสุดท้าย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปแล้วไว้เจอกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบายครับ